ครับสวัสดีครับวันนี้วินัยออโต้คาร์จะพามาดูรถเข้าใหม่ที่เต็นท์ของเรานะครับคันนี้จะเป็น ISUZU NLR หนึ่งร้อยสามสิบ Super Common Rail นะครับคันนี้เป็นรถห้างแท้แน่นอน ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับรุ่นนี้เซ็นทรัลล็อกถุงลมนิลภัย เป็นล้อผ่ายางดีสี่เส้นนะครับด้านหลังก็จะเป็นตู้ ตู้คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆสวยมากๆนะครับ ตู้ความยาวประมาณสามเมตรสามสิบกว้างประมาณเมตรแปดสิบสูงสองเมตรยี่สิบนะครับตู้ไซส์นี้หายากนะครับนานๆมาครั้งหนึ่งนานๆมาคันหนึ่ง ลูกค้าหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้ตู้สวยจริงๆ นะครับตู้สวยมากรถสวยมากเลยคันนี้นะครับเป็นรถปีหกหนึ่งกระจกไฟฟ้า เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะฮะซื้อรถกระทางเราไปสบายใจได้เราได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ปรับให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ทันทีใช้งานได้จริงๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะเราดูภายในกัน ฝ้าเดิมๆฝ้าสวยๆ แผงประตูเบาะนะฮะ ของเดิมจากโรงงาน Isuzu เลยนะฮะคอนโซลวงพวงมาลัยมีถุงลมนิลภัยแล้วนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน Super Common Rail ลองดู สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เครื่องรุ่นใหม่ไม่มีฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีฝาครอบวาล์วจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแรงเทอร์โบอินเตอร์แหนบหน้าเพลาลอยกันโคลงโช้คกันสะบัดนะครับรถออกจากศูนย์ Isuzu นะครับเป็นรถห้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง วินัยออโต้คาร์ตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่ปากซอยสามสิบแปดนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครต้องการเป็นตู้เป็นกระบะเป็นสองแถวเป็นคอกสูงคอกต่ำขึ้นห้างนะฮะเราสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้ทุกรูปแบบนะครับ ขอบคุณมากครับจากวินัยออโต้คาร์สวัสดีครับ